บ่อแม่พันธุ์มีความจำเป็นอย่างไร เรามาชมกันนะคะ การที่เราต้องมีบ่อแม่พันธุ์เอาไว้ เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับในการขยายพันธุ์แหนแดงนะคะ ก็คือเราจะต้องมีบ่อแม่พันธุ์ที่ใส่ดินลงไป ประมาณ 5 เซนแล้วก็ใส่น้ำหมักขี้วัว ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักชีวภาพ แล้วก็ทรายอะเบตไปในถังหมักตรงเนี้ย1 ช้อนชาเพื่อป้องกันลูกยุงด้วยนะคะ และเราก็มีบ่อแม่พันธุ์ก็คือเราจะวางไว้ที่ร่มลำไร หรือว่าที่ชิดกำแพง หรือว่า ข้างบ้านข้าง เป็นสถานที่ที่แบบว่าโดนแดดน้อยที่สุด ก็คือให้โดนร่ม มากที่สุด แต่ว่าต้องมีอากาศที่ถ่ายเทแบบนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็คือลมจะแรงมาก สังเกตว่าบริเวณข้างร้านจะมีกะละมังแหนแดงตั้งเอาไว้ ตรงนี้คืออากาศถ่ายเทค่ะ แต่เขาจะได้รับแสงแดดช่วงเช้าและช่วงเย็น แต่ส่วนมากเขาจะได้รับร่มมากกว่านะคะ การที่เราเอาวางไว้ในที่ร่มมากกว่าก็คือแหนแดงเขาจะเซ็ตตัวอยู่ตลอดเวลา เขาจะเขียวแบบพอเราเติม ปุ๋ยลงไปเนาะเราก็จะแบบเขาจะไม่ เนี่ยค่ะ เขาจะไม่แก่ตัวมาก รากเขาก็จะไม่ลงแต่เขาจะฟูขึ้นมา สังเกตว่าในน้ำนี่ก็จะมีดินอยู่นะคะ ให้เราทำบ่อแม่พันธุ์เอาไว้ เพื่อเวลาที่ตัวที่เราเอาไปขยายพันธุ์ เราจะ ให้เขาหยั่งรากลง แล้วเราก็ แล้วเขาก็จะมีการที่แบบว่า แก่ตัวเนาะอายุ 21 วันเป็นต้นไปเนี่ยเขาก็จะมีสปอร์ออกเป็นสีเหลืองๆอยู่ใต้ใบ แล้วเขาก็จะมีการผสมพันธุ์ แล้วเขาก็จะมีการขยายตัวแบบ เพศด้วย แล้วก็มีการขยายตัวแบบ แตกกิ่งก้านสาขา ใช่ไหมคะ ทีนี้ พอเขาแก่ตัวปุ๊บอายุ 30 วันเขาจะแก่ตัวเขาจะสีเหลืองสีแดง เราต้องนำเขาขึ้นไปใช้งานให้หมดด้วยการเอาไปให้สัตว์ให้เป็ดให้ไก่ให้ปลาอะไรก็ได้ แล้วแต่เอาไปตากแห้งทำปุ๋ยก็ได้ เราเอาขึ้นให้หมดเลย แล้วเราก็ไปทำความสะอาดกะละมังเราให้เรียบร้อย พอแหนแดงเราหมดปุ๊บเราทำไงคะ เราก็มานำบ่อแม่พันธุ์ของเราเอาไปขยายทำความสะอาดกะละมัง เติมปุ๋ยเติมอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราก็มานำแหนแดงที่อยู่บ่อแม่พันธุ์เราลงไปขยายต่อ ส่วนบ่อแม่พันธุ์เราก็เติมปุ๋ย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขยายตัวขึ้นมาอีก ตรงเนี้ยเราจะเซตตัวเขาไว้อยู่ตลอดเวลาคือไม่ให้เขาแก่ตัว ด้วยการแบบว่าใส่ดินลงไป 5 เซนแล้วก็เอาไว้ในที่ร่ม เขาจะเคี้ยวอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้เป็นการย่ออายุของเขาเอาไว้ ไม่ให้เขามีการแก่ตัวนะคะ เราจำเป็นที่ต้องมี บ่อพันธุ์แหนแดง ถ้ากรณีที่หนอนลงจำนวนเยอะๆ เราไม่สามารถที่จะแบบรักษาเขาได้ละ เราก็นำแหนแดงที่มี หนอนเอาขึ้นตากให้หมดเลย หรือว่าให้สัตว์ให้เป็ดให้ไก่ให้ปลาให้หมดเลยทำความสะอาด แล้วมาดำบ่อแหนแดงอยู่ในบ่อแม่พันธุ์เนี่ยค่ะ ลงไปขยายใหม่ ฉะนั้นการที่มีบ่อแม่พันธุ์แหนแดงมันก็คือความจำเป็นที่จะต้องมีเอาไว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ในน้ำหมักขี้วัวที่เราแช่เอาไว้เนี่ย เราจะต้องใส่ส่วนผสมของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าน้ำหมักชีวภาพใส่ลงไปให้พร้อมเลย แล้วก็เติมทรายอะเบตลงไป 1 ช้อนชาด้วย เพื่อป้องกันลูกยุงที่จะไปวางไข่นะคะ ตัวนี้เราทำให้เสร็จเลย พอเรา นำแหนแดงไปใช้งานปุ๊บ เราก็ตักน้ำหมักขี้วัวตรงนี้ค่ะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ กรองเอาแต่น้ำ แบบนี้คือฟองอย่างนี้คือเราไม่เอา เรากรองเอาแต่น้ำใสๆแบบนี้ ซึ่งมันมีส่วนผสมของทรายอะเบตอยู่ด้วย มันก็จะช่วยให้ป้องกันลูกยุงไปในตัว นะคะ ตรงนี้เป็นการ ตักน้ำหมัก ตรงนี้ขี้วัวเอาไปใส่ในบ่อแม่พันธุ์เติมไว้เรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ต้องเติมบ่อยก็ได้นะคะ ก็คือ อาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์ครั้งก็ได้นะคะ อันนี้เป็นบ่อแม่พันธุ์ของเรา อันนี้เรามีการตักเอาไปขยายและ เราก็จะเหลือไว้บางส่วนเพื่อให้เขาขยายพันธุ์ต่อจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือ เป็นความจำเป็นที่เราต้องมีบ่อแม่พันธุ์ในการเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เขาหมดนะคะ จะได้ไม่มีที่สิ้นสุด ในการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะคะ จากอู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่งสาขาระยองค่ะ ครูมัจฉาค่ะ ใครที่สนใจแหนแดงสามารถติดต่อทักหาครูมัจฉาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0971015382 โทรหาทักหาไลน์หาครูมัจฉานะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องของแหนแดงค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี